เธอไม่ต้องบอกหรอกว่าเธอจะลา ไม่ต้องมาบอกหรอกว่ามีน้ำตา ฉันจะนับในใจไปซ่อนไว้ไกลและไม่ต้องกลับมา ไม่ใช่เธอก็ไม่เป็นไรหรอกนะ ไม่ต้องทนอยู่เพื่อรอวันจากลาไม่ว่าเธออยู่ที่ใดจะไม่ตามหา Won't find you ไม่ใช่เธอก็ไม่เป็นอะไรหรอกนะ ขอให้เธอมีชีวิตที่ตามหา ส่วนฉันจะสอนทุกความสุขที่ผ่านมา พอฉันลืมตาขอให้ไม่เจอ
แม่ชีสมันยาวกว่า
ในเท่าไร ที่วิ่งตามเธอไปจะจบเมื่อไร เคยถามกัน
มันอย่างนี้เหรอลูก
ก็มันพันได้อย่างไงเอ้พันแล้วพัน
ใช้สองมือสิครับลูก
พันไปแล้วพัน น้อย ได้แค่นี้แหละ เสร็จแล้วชีสอยู่ไหน โรยชีสเพิ่ม แล้ว ผมนะ คือที่มันมีหลายอันว่าเมื่อกี้เอาทำเพิ่มเพราะมันเหลือ ทำให้พ่อแม่กินด้วยไม่ได้กินคนเดียว กบ เรียบร้อย นี่
กบกี่นาทีครับ
ไม่เออ ไม่รู้อะ